จะต้มหรือนึ่งก็ได้นะคะ ประมาณสักสิบนาทีค่ะ ค่ะ ใช้ได้แล้วนะกล้วยค่ะ เรานึ่งประมาณสิบนาทีค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เราเอามัน มันไข่นะคะ ที่เราหั่นลูกเต๋าไว้มานึ่งค่ะ ค่ะ เราจะนึ่งไม่สุกมากนะคะ นึ่งประมาณให้สุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นกล้วยเตรียมเขาไว้นะคะ ค่ะ เราจะเอามันไข่ ที่เรานึ่งเขาไว้นะคะ เอามาคลุกแป้งมันค่ะ ค่ะ เราจะใส่แป้งมันลงไปคลุกเลยนะคะ ค่ะ คลุกเสร็จเดี๋ยวเรานำไปลวกค่ะ ค่ะ เราตั้งน้ำให้เดือดค่ะ เราเอามันที่เราคลุกเขาไว้มาลวกนะคะ ค่ะ เราจะเช็คดูนะคะว่ามันสุกไหมค่ะ ค่ะ สุก ค่ะ สุกแล้วเราก็ตักออกนะคะ เอาไปล้างน้ำเย็นค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำมะพร้าวลงไปค่ะ ทั้งเนื้อทั้งน้ำนะคะ หนึ่งลูกค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะใส่กะทิลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ครึ่งโลก่อนค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ล้างใบเตยมาใส่นะคะ ขมวด ค่ะ เสร็จแล้วเราเอากล้วยที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปค่ะ ค่ะ เราใส่กล้วยลงไปประมาณสักห้านาทีค่ะ พอกล้วยสุกแล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ น้ำตาลทรายหกขีดค่ะ ค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายเราก็ใส่กะทิลงไป ทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือป่นค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ พอเดือดอีกรอบเราก็ใส่มันหนึบที่เราทำเขาไว้ลงไปนะคะ ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ